รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ เจอกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ 18 นาฬิกาโดยประมาณ กับรายการเดียวในประเทศไทยที่ยก Admission ทั้งระบบมาเสิร์ฟให้ครบทางทีวี เพราะนี่คือ Admission on Air ครับ วันนี้นะครับต่อเนื่องความสนุกกันจากเมื่อวานเลย เพราะว่าพี่มีครับพาน้องๆไปตะลุยกันต่อที่สาขาอินเดียศึกษา วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ แต่ว่าช่วงนี้เราไปพบกับข่าวประจำวันกันก่อน ในช่วง Ad Club ขยับข่าว วันนี้นะครับมีโอกาสดีๆสำหรับใครที่อยากจะเป็นลูกพระบิดานะครับ เพราะว่ามหาวิทยาลัยมหิดลเปิดรับสมัครระบบมหิดลรับตรง 5 โครงการด้วยกันกับน้องๆ มาดูกันดีกว่าว่ามี 5 โครงการในฝันของน้องๆหรือเปล่านะครับ โครงการแรกเลยครับ โครงการวิทยาเกต โครงการที่2นะครับ โครงการพื้นที่ โครงการพิเศษ โครงการส่งเสริมความถนัดทางวิชาชีพ และก็โครงการรับนักศึกษาพิการครับ โอ้โห หลากหลายมาก แล้วก็เปิดโอกาสให้สำหรับหลายๆ คนเลยนะครับ เกณฑ์การคัดเลือกครับน้องๆ เขาจะมีการใช้วิชา 9 วิชาสามัญนะครับ แล้วก็วิชาเฉพาะความถนัดครับทั้งแกดและก็แพทที่สำคัญครับมีการสอบสัมภาษณ์ด้วย เปิดรับสมัครนะครับ ซึ่งวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว 30 พฤศจิกายนนะครับ รีบเข้าไปเลยคลิกดูรายละเอียดนะครับที่ www.mahidol.ac.th ครับ ห้ามพลาดห้ามพลาด พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ เน้นย้ำกันไว้แบบนี้สำหรับช่วงหน้าห้ามพลาดเช่นกัน เพราะว่าพี่มียังคงอยู่ที่สาขาอินเดียศึกษาที่นั่นยังมีเรื่องราวอีกเยอะให้เราได้ไปศึกษากันต่อครับ น้องๆครับ ช่วงนี้เนี่ยไม่ต้องแขวนกล้องส่องทางไกลก็สามารถมองเห็นอนาคตข้างหน้าได้นะครับ เพราะว่าพี่มีเนี่ยจะพาน้องๆไปพบกับอีกหนึ่งที่ที่อาจจะเป็นความฝันของใครหลายๆคนนั่นก็คือที่สาขาอินเดียศึกษา วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์นั่นเองที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ไปดูกันดีกว่าครับ หลังจากเมื่อวานนี้ได้เห็นกันไปแล้ว วันนี้ยังมีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจกับที่นั่นนะครับ ในช่วงทีมทัวร์เปิดรั้วมหาวิทยาลัย
เย้ ต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่วง Teen Tour เปิดรั้วมหาวิทยาลัยครับผม และแน่นอนว่าวันนี้เรายังคงปักหลักกันอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ท่าพระจันทร์นะครับ ในวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ครับ คือเดี๋ยววันนี้พี่กะเพราจะพาพวกเราไปดูที่ห้องเรียนที่เป็นวิชาฮินดีแล้ว
ใช่ ที่มีอาจารย์อินเดียเข้ามาสอนเองเลย
อ๋อ จะได้รู้แล้วว่าความยากง่ายของภาษาฮินดีมันจะสักขนาดไหนกันเชียว
ใช่ค่ะ
ไปลุยกันเลย
อุชากัล อุชากัล
พี่กะเพราบอกหน่อยครับว่าวิชานี้จริงๆแล้วเรียนเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างครับ
วิชานี้นะคะก็คือวิชาฮินดีปาราฮีจาราฮีแฮค่ะ
อ๋อ
คือวิชา listening and speaking in Hindi ค่ะ
เมื่อกี้คือชื่อวิชาในภาษาฮินดีเลย
ใช่ใช่ค่ะ
พูดคุยฝึก สนทนาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างพี่กะเพรานี่เรียนไปเยอะหรือยังครับ
ก็เรียนเขียน เรียนอ่านมาเยอะนะคะถ้าอย่างนี้ก็พออ่านได้สนใจลองออกเสียงไหมคะ
อ๋อ คือเบื้องต้นจะต้องฝึกอ่านเขียนก่อนพออ่านเขียนเป็นแล้วก็ค่อยมาเริ่มฟังพูด
ใช่ค่ะรู้ตัวอักษร ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่ก็เป็นหนังสือ
ครับ
เรียน
อืม
I am trying to make understand कि to whom
Create application, you need to create the website. We need to improve a lot.
On the camera.
Okay, you sure? อีกเป็นอีกห้องหนึ่งที่เรียนเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน ถึงแม้จะเห็นว่าคอมพิวเตอร์เต็มห้องขนาดนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราเป็นหลักสูตรนานาชาติค่ะไม่ว่าวิชาอะไรก็แล้วแต่เราก็จะเรียนสอนแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยค่ะ
อ๋อ ครับ อืม แล้วห้องนี้คือเรียนวิชาอะไรกันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นวิชา General Computer ค่ะ
อ๋อ General Computer ก็คือวิชาคอมพิวเตอร์พื้นฐานเลยอะไรอย่างนี้
ใช่พื้นฐานคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ค่ะ
ครับผม
ที่จะสามารถนำไปใช้ในอนาคตเกี่ยวกับการทำงานได้ค่ะ
อืม อ่ะโอเค งั้นอยากจะให้น้องๆได้เห็นบรรยากาศการสอนพี่กะเพราหาที่นั่งให้พี่มีได้ไหม
ได้ค่ะ
เออเรานั่งกันเรียนกันสองคนแล้วก็ให้น้องๆนั่งได้ดูบรรยากาศการเรียน
เราไปนั่งตรงด้านหลังดีกว่า โอเคค่ะไปกันเลย
ลองดูครับน้องๆ Okay, every note planning, we need to think carefully, blah blah blah. Alright, okay. So you like it, which one you think that? โอ้ได้เรียนไปอีกหลายห้องเลยเนาะห้องคอมห้องได้เรียนภาษาฮินดีด้วย เอาละครับน้องๆ วันนี้ก็หมดเวลาสำหรับช่วง Teen Tour เปิดรั้วมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ ก่อนจะจากกันไปเนี่ยพี่มีก็จะให้พี่กะเพราเนี่ยฝากอะไรถึงน้องๆ ที่เริ่มสนใจอยากจะเข้ามาเรียนที่นี่หน่อยครับ
ได้ค่ะก็อย่างคณะพี่นะคะก็จะ มี การเรียนที่แปลกใหม่ก็อย่างเช่นภาษาฮินดีค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่างปี3เนี่ยค่ะหนูยังจะได้ไปเรียนแลกเปลี่ยนที่ประเทศอินเดียด้วยค่ะเป็นเวลา1เทอม
อืม ครับ อ๋อครับ
เป็นมหาวิทยาลัยนานาชาติประจำประเทศอินเดียค่ะ
แต่ตอนนี้เรายังอยู่ปี
ตอนนี้อยู่ปี2ค่ะไปปีหน้า
สองก็เลยยังไม่ได้ไปปีหน้าจะได้ไป
ใช่อะ ใช่ค่ะ
กลับมาแข็งแกร่งแน่นอนใช่ไหม
strong <laughs> กลับมาจะต้องแบบว่า มีความเป็นอินเดียเต็มตัว
ใช่เป็นประเทศที่น่าสนใจมากนะครับน้องๆวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กะเพรามากๆเลยนะครับที่พาพวกเรามาสนุกสนานกันตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่เทปที่แล้วด้วยเนาะขอบคุณพี่กะเพรามากนะครับขอบคุณครับโอเคครับน้องๆเอาไว้เจอกันใหม่ในทีนทัวร์เปิดรั้วมหาวิทยาลัยบ๊ายบาย
ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆทางการศึกษานะครับ รีบเปิดมาดู MCOT Family ช่อง 14 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 18 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ เพราะว่า 10 นาทีในวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีของเยาวชนทุกๆ คนเลยนะครับ น้องๆ ครับ และตอนนี้อีกหนึ่งกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น สรุปเข้ม 13 ครับกำลังจะมาแล้ว สามารถติดตามดูรายละเอียดได้นะครับ และก็ความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่แฟนเพจ Facebook CU Radio นะจ๊ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ พี่ก้าววรเกียรติลาไปก่อน สวัสดีครับ